สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Minecraft Survival Series นะครับ วันนี้ก็เราอยู่กับ part ที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 โอเค part ที่ 4 โอเค หลังจากที่ก็หายไปหลายวัน แล้วก็กลับมาอัพต่อ โอเค ตอนนี้คือช่วงที่หายไปก็อัปเกรดบ้านนิดนึง ตัดต้นไม้แถวบ้านออกหมดเลย ดูไม่เหลืออะไรเลย ส่วนบ้านก็ปรับเปลี่ยนนิดนึง นี่ครับก็สร้างเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนระเบียงอะออกจากข้างบนได้อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าสร้างทำไมอะอยู่ดีก็สร้างขึ้นมาแบบ พอสร้างเสร็จก็สร้างทำเหี้ยวะ มันคือเหี้ยอะไร ก็คาไว้อย่างนั้น โอเค ก็หน้าบ้านก็ตกแต่งนิดหน่อย ดูเป็นผู้เป็นคน พื้นในบ้านก็ปูขึ้น ปูใส่กระจกบ้านอย่างนี้ จะได้ดูสวยงามมีระดับ ก็ คิดอยู่จะทำอะไรต่อดี ของก็มีเยอะนิดหน่อย ไปขุดของ ไปขุดแร่นิดๆหน่อยๆ มันก็ไม่เพิ่มเท่าไหร่หรอก ไม้ก็เยอะนิดนึง เพราะว่าก็ไปตัดแม่งหมดป่า ไม่เยอะก็บ้าแล้ว โอเค มีสติงไหมอะ สติงอะ วงสติงที่มันดีด เอ้ย ไม่ใช่เหี้ย สติง นี่ นั่นมันวงสติง <laughs> นี่สติงคือ ใยแมงมุม เรามาตกปลากันดีกว่า Let's Rock หนึ่งไม้พอวะ เย็ดพอดีเป๊ะ มาตกปลากัน ตกไม่เป็นอะ ตกไงวะ หนึ่ง บอกถ้าไอเบ็ดแดงๆตกก็กระชากขึ้น วัน เดือน ปี ปี ไม่ปี ไม่ปี เน่ ปลาหมึกเต็มไปหมด ปลาไม่มีสักตัว เอ้ย นี่หนึ่งตัว เยเคได้แล้ว นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อุ้ย สองตัวแล้วครับ ตัวที่สามไหม <gasps> กิน กิน ปลาหมึกเต็มไปหมด ปลาไม่มีสักตัว ตอนนี้ก็ขอโทษนะครับที่ว่าไงอะ ปรับไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ distance ต่ำ โอเค ใช่ distance เพราะว่าถ้าปรับเยอะมันจะกระจุก โอเค ก็ อย่างเงี้ยแหละนะครับ คนคอมกากก็อย่างนี้แหละ คุยนี่ขนาดชวนคุยแล้วนะ ปลาแม่งยังไม่กินเบ็ดเลย โอ้ย เบ็ดกูไม่ทุเรศขนาดนั้น กินหน่อยก็ได้ มันไม่กินอย่างเงี้ย อ้าวติดลายอีก มัน กินดิ กินสักที ดูจุกรูปลาหายไหนหมดจุกรู อุ้ยเราเรือเยอะเกิน เฮ้ยเนี่ยตัวที่3เฮ้ยปุ่มค้าง3ตัวละ3ตัวละ เอาสัก10ตัวให้เลิกตก ก็นั่งบ่นไปเรื่อยๆก็ตกปลาเรื่อยๆสนุกดี มันอยู่ที่ว่าใครจะมานั่งฟังผมบ่นเท่านั้นเอง <laughs> จริงอะ อุ้ยปุ๊บพอแล้วตกขี้เกียจตกแล้ว ตกปลาหมึกเดียว ไม่ถึงอะปลาหมึกอยู่ไกลเกิน หาปลาหมึกก่อน ตกปลาหมึกกันนะครับดำน้ำอะไรนะ ไม่โดนปลาหมึกวะแม่ง ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึก เฮ้ย เออ โดนยังวะ เอ้า อะไรวะเนี่ยงง เอออย่างงี้สิค่อยโดนล่ะ เราจะมาดูปลาหมึกเขินหาวกันนะครับ มาดูครับ วัน เดือน ปีฟูอ้าวเชี่ยเบ็ดหลุด <laughs> พอเลิก <laughs> ทำอะไรเดี๋ยวเนี้ย โอ้ย ปิ้งปลา เก็บเบ็ดก่อน ทำอะไรดีอ่ะอยากขุดเหมืองอะแต่มาขุดให้คนอื่นดูมันก็น่าเบื่อเกิน น่าเบื่อกว่าตกปลาอีกพูดจริง หรือจะอย่างนั้นงั้นก็เอาไงดีวะ ไปตกปลาเอ้ยพูดผิดดูไปขุดเหมืองกันเดี๋ยวปะ งั้นต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับ อย่างแรกต้องเตรียมคือดาบครับ ตามด้วย iron pickaxe นะครับ เอาของเก่าไปด้วย เพราะใกล้จะพังแล้ว ตามด้วย stone shovel โอเค แล้วก็อาหาร เอาเป็นเนื้อหมูขนมปังเป็นทองไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาอะไรอีกดี มันต้องมี ลืมเกือบลืมทอส ไม่มีทอส กูก็ชิหาย วิพูดคำหยาบขอโทษครับ อีกแก ตลอด ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นมาทอส แค่นี้ก็เยอะพอละ ไฟไว้ที่3 pickaxe ไว้ที่1นี่จัดอย่างเงี้ยแหละ ถูกต้อง โอเค เราไปลุยเหมืองกันเลยนะครับ โชว์ความน่าเบื่อให้ผู้ชมทุกท่านชมกัน ตื้อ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  นี่ครับ ก็คราวที่แล้วผมมาสำรวจไว้นิดนึง คือไม่ได้ลงไปครับ คือสำรวจไปแค่ปากทาง เนี่ย มันมีทาง นี้มันก็ตัน ปล่อยมันไป นี่ เนี่ย ทางเนี้ย ไม่รู้ว่าจะลึกเปล่า เรามาทายกันว่าจะลึกมากไหม ไม่ใช่ลงไปซึบแม่งตัน ไม่น่าตันอ่ะ ดูเลย ผมเจอเหล็กเจอนู่นเจอนี่ <gasps> ขุด ขุด 2 3 4 5 6 7 8 แนว8ก้อนเลยครับทีเดียว นี่กาเวล แล้วต้องไปทางไปต่อได้ นี่ไง ที่8นี่กาเวลอีกแล้ว เยส สเกเลตัน <gasps> ลาวา เดวีตกลาวาตาย เสียงซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ไม่ไม่ไม่ เราจะหลีกเลี่ยงการปะทะ เฮ้ยเจเหล็ก 1ก้อน 2ก้อน ได้มา2ก้อน เป็น10ก้อนแล้ว คิดว่าจะได้เยอะไหม เราไปฆ่าซอมบี้ เอ้ย ภาคใหม่ ซอมบี้มัน drop ของดีกว่า ขอให้มัน drop เถอะ drop drop จง drop จง drop พอง drop ในเน่าเหมือนเดิมอีกแล้ว นี่ลาวา เดินระวังหน่อย ตกลาวาตายทีนี่ชี้หาย 1ก้อน 2ก้อน 3ก้อน 4ก้อน โอเค ได้มา4ก้อน ลงไปอีก อุ้ย ตกใจ เหี้ย โอ้ย โอ้ย หัวใจเกือบวาย แม่ง ยิงออกมา แม่ง เอ้ย บัดซบ เล็ก 1ก้อน 2ก้อน กล่องก้อนอีกแล้ว เหี้ย มึงให้2ก้อน แล้วมึงเสือกอยู่ข้างใต้ ต้องให้โดดลงไปขุด ได้เสียงซอม เสียงเหมือนตัวอะไรขยับ เฮ้ย น่ากลัว ตัน เอาไงดี ขุดแรกอะ 2 3 4 เบะ ซอมบี้อีกอะ 1 2 3 4อ้าว ไอ้ซอมบี้ตัวตะกี้ไปไหนวะ หรือมันเดินอ้อมเราวะ นั่นไง ใช่ด้วย มันเดินอยู่ มันเดินสปินไล่ลาวอยู่ข้างล่าง ไอ้ข้างหลัง ข้างล่างอะไร มันอยู่ข้างหลัง เออ เอ้ย เชี่ย ขอบคุณครับ เจอเหล็กทันใด บางทีถ้ำมันก็กว้างไปนะครับ <gasps> เหี้ย Enderman 3ตัว อย่าไปมองตามมัน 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 Skeleton อีกหนึ่ง อย่าไปมองตามมันนะครับ Enderman เป็นตัวที่ดูเหมือนจะไม่โหดนะครับ แต่เอาจริงๆแม่งโหดเหี้ยๆครับ คือห้ามไปมองตามัน ถ้ามองตามันมันจะตบ มันจะว้ามาตบนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 34ก้อนละ จะครบ40แล้ว เฮ้ย สไลด์ อุ้ยได้สไลด์บอลมาเฉยเลย แบบฟลุกฟลุก โอ้แม่งมีแต่ทางน่ากลัวไม่อยากลงเลย ลงไปตายก็อายคนดู เฮ้ย ตัน ให้ตายเถอะ กินขนมปังดีกว่า หิว เออ ไงดีวะ เฮ้ย เบะ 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 เออ ปุ่มไปแล้ว ปุ่มมันชอบค้าง มันแบบเดินเองตลอดเลย ผมไม่ลงไปดีกว่า แม่ง เฮ้ย ไม่ได้เพชรเลย อยากได้เพชรสักก้อน แดะแม่งขอเพชรสักก้อน แม่งโผล่มาให้ก้อนเดียว กูโดดถีบให้ ไม่กล้าลงจริงอะ ลงไปตายแม่ง มืดจุง เนี่ย แล้วไฟชุดนี้หมดก็กลับแล้ว คนดูจะได้ไม่เบื่อ เฮ้ย เย็ดแก้ อื้อหือ เอาไงดี เจออย่างนี้ นะ ลองสำรวจนิดนึง ถ้ามันไม่มีเพชรเราก็จะกลับ ถ้ามีเพชรเราก็จะเสี่ยงลงไปนะครับ ก็จะดูสถานที่รอบๆก่อน ขุดของ ขุดแร่ไปพลางๆ <gasps> อีเหี้ย กดเกือบกดผิด เก็บมาไว้สำรวจคราวหน้าดีกว่า ผมไม่แน่ใจที่จะไปว่ะ เป็นคนขี้กลัว ขี้ป๊อต ขี้เหนียว ขี้ขาด ขี้ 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 มีแต่ขี้ เจอเบะ น้องเบะจ๋า ขอฟันที โจ๊ะ โจ๊ะ ผึ่มผึ่ม ดับของให้กูสิ ดับมาสิ เอ้ย เนื้อเน่าอีกแก คิปปี้ แต่คิปปี้ไม่สนใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นบานดีกว่า 50แล้ว เฮ้ย มัน นั่นมัน น้องเบะ เออ อุ้ย ลงมาอีกอะ โอเค เยอะไปนะบางที เฮ้ย นี่ไง drop เหล็กแล้ว เห็นนะ บอกแล้วมันต้อง drop มันก็มีเบะลงมาอีกชุดหนึ่ง รีบขุดรีบกลับ เฮ้ยเชี่ยเมาส์เป็นไร เอ้ย คีย์บอร์ดเป็นเหี้ยวะค้างอีกแล้ว เพชร เอ้ย เอ้ย ทอง พูดผิด ทองก็ไม่อยากขุดเท่าไหร่ พอดีทองเราเยอะแล้ว เอา lapis lapis ทำอะไรวะ ขนแกะก็ไม่มี redstone เย่เค้ก มันกี่นาทีแล้วเนี่ย นานเกินก็ไม่ดีนะ คนดูเบื่อพอดี ไปทางไหนดีอะ มีลาปิสอะ ไม่ไปดีกว่า พอดีเตรียมของมาไม่พร้อมรบ ปกติแบบเจอแร่ทองนี่เป็นอะไรที่สนใจ แบบเป็นที่สนใจมากอะ แต่นี้แม่ง ทองเราแม่งได้แต่ part แรกเลยเฮีย อุ้ยกลับแล้ว ไม่เอาแล้วทอง เดี๋ยวค่อยมาเอา กลับไงอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ยืนชิดขอบมัน ชิดขอบ ชิดขอบ ชิดขอบมัน หลังชนกำแพงนะครับ เป็นหลักการต่อสู้ครับ เป็นการระวังหลังครับ ไม่งั้น ไม่ถ้าไม่เราไม่ระวังหลังนะครับ รับรอง ด้อง อ้าว เฮีย เบะลงลาวาไปแล้ว เฮ้ย มันมีมาอีกเหรอ ขึ้นก่อนดีกว่า TS ก็เข้าเข้าหลุดหลุดนั่นแหละ ต้องเดินไปตามทางสว่าง ตืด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  เราจะขึ้นไปอย่างเศรษฐีแล้วหรือจะขึ้นไปอย่างกาจก เรามาชมกัน กลัวโดนคีเปอร์ มีเหล็กให้ขุดตลอดทางเลยเว้ย ได้เกินกองแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่สนใจโค เอาแต่เหล็ก กินแอปเปิลทองดีอะ เฮียขึ้นมานิดเดียวห้องเถอะ แอปเปิลทองแม่งปรับใหม่ มันมีอยู่2แบบนะตอนนี้ มันจะมีแอปเปิลทองธรรมดากับแอปเปิลโคตรทองนะครับ แอปเปิลทองธรรมดาก็คือใช้ทองเป็น gold nugget นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ super apple อ่ะ มันจะเป็น บล็อก มันเอาจะเอาบล็อกโกมาทำ แล้วบล็อกโกอ่ะ แม่งก็ ใช้โกโคตรเยอะเลย เยเค้ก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  เมื่อไหร่ถึงทางกลับบ้าน หรือว่าหลงทาง ไม่น่าหลงทางนะ ระดับพันนี้ละ ไม่แน่ ข้างหน้าอาจมีวิญญาณเป็นสิงอยู่ก็เป็นได้ พอง ไม่ใช่คนหรือผี ถ่ายแล้วทางนี้แหละ ถึงแล้ว น้องแกะ น้องแกะจ๋า นี่เนี่ย ตายเถอะมึง เย็ด นั่นมัน บ้านฉัน ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว อีทำไมบ้านผ่านครึ่งออก ไม่ generate map โอเค เรามาสำแป๊บนึง เรามาสำรวจ ไอเทมใน ตัวกัน เราได้อะไรมาบ้าง โอเค ได้ iron ore มา 67 ก้อนนะครับ ได้ iron ingot มาแถมมาจากการฆ่าซอมบี้ ก็ได้ lapis มา ได้ slime ball ได้มาแค่นี้ ได้เหล็กเยอะมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใน episode 5